เอาขอเสียงสาธุการ สาธุ สาธุดังให้สตางค์เต็มกระเป๋า
สาธุ
สาธุดังขอให้ร่างกายแข็งแรง
สาธุ
สาธุดังขอให้รวย
สาธุ
โอ้ย เอ้าถึงเวลาที่เรา สิมาแล้วสิมาแล้วเอาเปิดบาตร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  เปิดบาตรก่อนเปิดบาตรก่อน เปิดบาตรก่อน เอา พระพี่เลี้ยงเก็บฝาบาตรได้ไหมครับ มันจะหล่นนะครับเก็บฝาบาตรกันนี้ครับผม เก็บฝาบาตรกันนี้ครับ เก็บเลยครับพี่เลี้ยงครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมปัจจัยไทยธรรมไม่ว่าจะเป็นเอาแบงค์พันเก่าๆก็ได้ยังแม่ ไม่เอาแบงค์ใหม่เอาแบงค์พันเก่าๆก็ได้นะ แบงค์พันเก่าๆก็ได้ เอาใบเก่าๆนั่นแหละใบเท่าๆเก่าๆก็ได้ใส่บาตรก็ได้ไม่ต้องเอาแบงค์ใหม่ดอกเนาะ พระอาจารย์ก็รับพี่ดอกนะ โอ้ยอ่อนซ่อน วันนี้มีปันปูใต้กระดุมได้วันที่นี่ มือกับผ้าใช้ครับอะไรเอาครับเอาผมผ้าดีครับผมผ้าดีครับ เอาบาตรเอาบาตร เอาบาตรคล้องคอเลยคล้องคอเลยครับ บาตรคล้องคอเลยนะครับโอ้ย ใครบาตรตกก็จะยึดหมดเลยนะครับยึดหมดทุกบาทเลยนะครับทราบ เอา ต้องเข้าใจกันสิ ต้องเข้าใจกันนะครับสามเณรดีมีวินัยใฝ่ศึกษานะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะวนทางไหนดีทางนี้เนาะ
เวียนขวา
เวียนขวาเนาะเวียนขวาเนาะ อ้าวนะครับทั้งหมด เตรียม เตรียม ลุก อ้าวเลขที่หนึ่งยกมือ อ้าวสองมาคู่สองมาต่อหลังหนึ่งเลยครับหนึ่งสองสามสี่ต่อกันเลย ต่อกันเลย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 ครับ อ๋อ ครับนิมนต์ครับนิมนต์ พอดีมีพระอาจารย์ที่จะบิณฑบาต นะครับนำหน้าสามเณรนะครับ เอามา ไม่นำพระอาจารย์จะนำเองนะ เราใส่ย่ามกลับบ้านกลับบ้านกัน เอาละครับมาดีๆนะดีๆนะครับพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เปล่าไม่ถามคุณแม่ถามแม่พร้อมหรือยัง
คุณแม่นะคะเดี๋ยวจบทานพร้อมกันนะคะเอาเงินนะคะจบเสมอหน้าผากประนมมือขึ้นว่าตามพิธีกรนะคะเอาเงินจบเสมอหน้าผากประนมมือขึ้นว่าตามพิธีกรจบทานก่อนนะคะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเหตุ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย หมดสิ้นอาสวะกิเลสเทอญ สาธุสามครั้ง สาธุ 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 อาราธนาพระคุณเจ้ารับบาตรเจ้าค่ะ เพลงเปิดไม่ได้ค่ะพี่ เปิดอะไรไม่ได้เลยค่ะ <laughs> โน้ตบุ๊กเราค่ะ สาธุ ขออภัยวันนี้เปิดเพลงไม่ได้นะคะ โน้ตบุ๊กเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำใจใสๆปลื้มๆนะคะ สาธุ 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 อนุโมทนากับโยมพ่อโยมแม่โยมตาโยมยายโยมป้าโยมอาโยมน้าทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมมาถวายภัตตาหารกันนะคะ มาได้ทุกวันเลย สิ้นสุดโครงการวันที่ 28 เมษายน สิ้นสุดโครงการวันที่ 28 เมษายนนะคะ มาถวายได้ทุกวันเลยนะคะ ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าเราถวายข้าวหม้อแกงหม้อ หรือว่าไอติมสักถังนี่ได้บุญหมด ทั้งพระภิกษุสามเณรกว่า 40 รูปในวัดนี้เลยนะคะ ทำบุญหม้อเดียวได้บุญ 40 รูปดีไหมคะ ดีนะคะ ถวายบูชาธรรมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนอายตนะนิพพานทุกพระองค์ด้วยนะคะ ให้ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง กินใช้ไม่หมดในการสร้างบารมีนะคะ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ โยมตาโยมยายป่วยก็ให้หายป่วยเป็นอัศจรรย์เลยนะคะ ให้ไม่ต้องหาหมอไม่ต้องกินยาไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องนวดไม่ต้องเป็นไซนัสอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้แข็งแรง ไม่อ่อนเพลียนะคะ ตาดีหูดีขาดีมือดีนะคะ นั่งสมาธิก็ผ่องใส หลับตาคลาใดให้เข้าถึงธรรมโดยง่ายโดยเร็วพลันเลยค่ะ ใครที่รับราชการก็ให้เลื่อนขั้น 2 ขั้นทุกปีนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ขอเชิญนาคธรรมทายาทพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงถ่ายรูปหน้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยนะคะ ถ่ายรูปหมู่หน้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยค่ะ วันนี้เราก็มานอบน้อมบูชาธรรมยอดมหาปูชนียาจารย์นะคะ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ยอดมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเป็นพระทรงคุณทรงวิเศษนะคะ ยุคกลางรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวนะคะ ท่านมีชื่อเสียงทั้งภายในและต่างประเทศ ท่านได้วางแนวการนั่งธรรมะนะคะ ที่ใจหยุดใจนิ่งนะคะ กสิณแสงสว่างนึกถึงดวงแก้วองค์พระ แล้วก็มีผู้ปฏิบัติธรรมเห็นตามท่านมากมายนะคะ บอกว่าเป็นธรรมะที่สูญหายไปหลังพุทธปรินิพพาน 500 ปี วันนี้ก็ยังโชคดีนะคะ พวกเราทุกคนที่ยังมีมรดกธรรมเอาไว้ให้เป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็นิมนต์สามเณรถ่ายภาพหมู่หน้าหลวงปู่ค่ะ ถ่ายภาพหมู่หน้าหลวงปู่นะคะ เอาไมค์ให้หลวงพี่ก่อน
เป็นไง ไม่อยากเตรียมมาหลายอ่ะ
สาธุ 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 หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน คันอยากถูกหวยก็ไปฝันเอาเด้อแม่เด้อ เบิ่งเอานับเอาเด้อแม่ ลูกหลานเณรเฮา ลูกหลานเณรเฮา โอ้ ดีดี มีแต่คู่คือกันทีนี้ อ้าว เดี๋ยวเราจะได้ให้พร ให้พรโยมนะครับ บิณฑบาตแล้วให้พรโยมก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ให้พรโยมก่อน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนะครับ อภิวาทนะครับ อ่ะ พร้อมกันนะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เอามาหน่อย มา มา มาลูก เอาย่างมาเด้อย่างมาเด้อ โอ้ย คือเห็ดเผิ่งนี่แม่ เอามาแม่ มา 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 โอ้ยเนาะ เอาสาธุเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ลูกหลานผู้ใดเบิ่งเอาเด้อ สาธุ โอ้ ตีฆ้องแต่ดีแท้ ป๊าดโธ่ โอ้ย เอ้า เป็นตาฮักคือหยังนี่ เณรน้อย โอ้ ย่างบ้านๆ เนี่ยหลาย ย่างบ้านๆ เนี่ย เออ ดีๆ ดีๆ โอ้ย สาธุ สาธุ อย่าลืมเอาของมาส่งนำเด้อล่ะ แม่นพระอาจารย์ ปล่อยพระอาจารย์เลี้ยงได้ไหม เอาของมานำเด้อ เอาไข่มานำนะ เอาไข่มานำ รุ่นนี้มากินไข่ซะ เอา เดี๋ยวถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป โอ้ย อุปุอุปิเลย อ้าว ใครบาตรตกพระท่านก็จะหักนะครับ ท่านก็จะหักคนละ 100 นะ อ้าว ชิดซ้ายชิดขวาเลยครับ พระพี่เลี้ยง พระพี่เลี้ยงมาเลยครับ ซ้ายขวาเลย ซ้ายขวาเลยนะครับ ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น จากนู้นก่อน จากนี้ ทางนี้นะ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็เจอกัน
ซ้ายขวาเลยครับ ซ้ายขวาเลย
อนุโมทนาบุญค่ะ
ไปนู้นไปฝั่งนู้นเลยครับ โมทนาเด้อ คุณโยมเด้อ ทุกท่านเด้อ ซอยกัน ลูกหลาน